สวัสดีครับนักเรียนทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปสำหรับบทที่ 5 และเรายังอยู่ในหัวข้อ 5.2 นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเรายังพิจารณาเฉพาะรากที่เป็น จำนวนตรรกยะของฟังก์ชันพหุนามนะครับที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็ม ทีนี้เนี่ยคราวนี้มาดูกันต่อว่าเราบอกว่านอกจากที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการหาขอบเขตของราก ได้ไหมฮะเรามาดูว่าโอเคในที่สุดแล้วเนี่ยรากที่เป็นจำนวนจริงทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ ในขอบเขตไหน เรารู้ว่าถ้าจะดูรากที่เป็นจำนวนตรรกยะก็ดี หรือเป็นจำนวนเต็มก็ดีเนี่ยจะพิจารณาจากตัว a0 แล้วก็ตัวประกอบของ a0 กับ an ซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ย a0 เริ่มไม่ค่อยมีบทบาท เพราะว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยเราบอกว่าเราสามารถเปลี่ยนจากฟัง พหุนามที่มี a0 เป็นสัมประสิทธิ์นำเนี่ยให้กลายเป็นเลขมีเลข1เป็นสัมประสิทธิ์นำอย่างเดียวได้ เพราะฉะนั้นแปลว่าตัวที่มีบทบาทจริงๆแล้วเนี่ยก็คือตัวสัมประสิทธิ์ของค่าคงตัว an ตัวนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็บอกว่า ถึงแม้ว่าเจ้าตัวขอบเขตเนี่ยจะช่วยบอกเราว่า ตัวประกอบของ an เนี่ยควรจะมีอยู่ แค่กี่ตัวที่จะเอามาทดลองหารสังเคราะห์ว่าเป็น รากที่เป็นจำนวนเต็มของ สมการ f(x) เท่ากับ 0 ที่เราสนใจหรือเปล่าเนี่ยยังมีอีกกระบวนการหนึ่งอีกทฤษฎีบทหนึ่งที่จะช่วยตัดตัวเลือกบอกเราได้ด้วยว่าเจ้าตัวตัวประกอบของ an บางตัวเนี่ยครับที่มองว่าที่เป็นจำนวนเต็มอย่างเดียวเนี่ยนะ ตัวใดที่ไม่ใช่รากนะครับ ตอนนี้เรากำลังตัดช้อยนะตัวที่ไม่ใช่รากของสมการ โดยการใช้การหารสังเคราะห์ แต่การหารสังเคราะห์ของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำไปจนจบทำไปครึ่งๆกลางๆ แล้วเรารู้เลยว่าโอเค หยุดตรงนี้แหละพอละตัวนี้ไม่ใช่รากของสมการแน่ๆ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็คิดค้นโดยเซอร์ไอแซคนิวตันที่เรารู้จักกันดีนั่นแหละนะครับ ก็ลองมาดูตัวทฤษฎีบทที่เป็นตัว บ่งบอกวิธีการนี้ก่อน ทฤษฎีบทนี้เนี่ยบอกว่าถ้า เรามี จะว่าถ้าก็ไม่ได้นะฮะ ตัว c ตัวนี้เนี่ยเป็นจำนวนเต็มนะ จะเป็นรากจำนวนเต็มของสมการ f(x) เท่ากับ a 0 x กำลัง n a 1 x กำลัง n ลบ1ไล่มาถึง an เท่ากับ 0 ที่มีสัมประสิทธิ์ทุกตัวเป็นจำนวนเต็มเนี่ย ก็ต่อเมื่อ 1 ส่วน c เนี่ยครับ เป็นรากของสมการ gx เท่ากับ an x ยกกำลัง n บวกกับ an ลบ1 x ยกกำลัง n ลบ1ไล่มาถึง a 0มันเหมือนกับว่าเจ้าตัวสมการสีฟ้ากับสมการสีเหลืองเนี่ยมันเหมือนกลับทิศกัน ตัวหนึ่งเนี่ยครับ ตัว x กำลัง n เนี่ยอยู่กับ a 0อีกตัวหนึ่งเนี่ยครับ x กำลัง n เนี่ยไปอยู่กับใครแทน ไปอยู่กับ an แทนเหมือนมันกลับทิศกันโอเคไหม ทีนี้ก็มีอีก มีอีกส่วนหนึ่งที่บ่งบอกเรื่องราวซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เราได้การตรวจสอบอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ ก็คือว่าถ้าเรา วิเคราะห์ไปต่ออีกหน่อยว่า สมมุติว่า bn x ยกกำลัง n ลบ1 bn ลบ1 x ยกกำลัง n ลบ2บวกเรื่อยไปถึง b 1นะครับ เป็นผลหารและ b 0เนี่ยเป็นเศษจากการหาร gx ตัวนี้นะครับ gx นี่ตัวสีเหลืองนี่นะฮะ gx ด้วย x ลบ1ส่วน c เพราะตอนนี้เรากำลังพูดถึงแทนที่จะเป็น c เนี่ยดู1ส่วน c ใช่ไหมครับ เมื่อ1ส่วน c เนี่ยเป็นรากของ gx เท่ากับ 0 แล้วก็เจ้าตัว b ทั้งหลายสัมประสิทธิ์ b ทั้งหลายตั้งแต่ bn ไล่ลงมาถึง b1 เนี่ยจะต้องหารด้วย c ลงตัว เดี๋ยวนักเรียนจะเห็นชัดเจนขึ้นว่าสิ่งที่เขียนเนี่ยมันหมายถึงอะไรยังไงตอนที่เราคำนวณนะฮะ แล้วจะเห็นว่าอ๋อโอเคเข้าใจแล้วที่เขียนแบบนี้แปลว่าอะไร ตอนนี้ยังอาจจะงงๆนิดหน่อย แต่ตอนนี้เนี่ยให้นึกถึงว่าโอเคเรามีพหุนามตัวหนึ่ง เราจะเอาพหุนามตัวนี้มาหารสังเคราะห์ด้วย1ส่วน c เพราะนั้นเดี๋ยวมันก็จะมี an ตัวนี้ก็คือ b ตัวหนึ่งถูกไหมใช่ป่ะ ก็คือตัวที่เป็นสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง n ลบ1ใช่ไหม bn ตัวนั้นเห็นป่ะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะต้องมีการคูณตรงนี้แล้วก็ไปใส่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ เราบอกว่าถ้า1ส่วน c จะเป็นรากของ gx เท่ากับ0เนี่ย เจ้าตัว1ส่วน c เนี่ยจะต้อง ขอโทษเจ้าตัว c เนี่ยครับจะต้องหารใครลงตัว เจ้าตัวเนี้ย bn ตัวเนี้ยลงตัวด้วย โอเคป่ะ ตัวนี้คือตัว bn ตรงนี้เห็นป่ะ ก็แปลว่าตัวเนี้ยเวลาเอา1ส่วน c ไปคูณอันนี้แล้วเนี่ย มันจะต้องไม่เป็นเศษส่วนว่างั้นเถอะ ต้องเป็นจำนวนเต็มนะ เดี๋ยวพอเราเจอคำนวณอีกทีแล้วเราจะเริ่มเห็นชัดเจนขึ้นว่าไอ้พันอย่างเงี้ยหมายถึงอะไรนะครับ โอเค เพราะนั้นเราก็เลยได้ว่าที่บอกเมื่อกี้ว่า สามารถทำหารสังเคราะห์โดยไม่ต้องไปถึงขั้นสุดท้ายก็แปลว่าถ้ามี bi สักตัวหนึ่ง ที่ c หารไม่ลงตัวก็แปลว่าที่ทำการหารสังเคราะห์แล้วติดเป็นเศษส่วนแท้ๆนะครับ เราก็หยุดการหารสังเคราะห์แล้วสรุปได้เลยว่า1ส่วน c เนี่ยไม่ใช่รากของ gx เท่ากับ 0 และได้อีกด้วยว่านี่คือความสำคัญกว่าคือ c ของเราไม่ใช่รากของ fx เท่ากับ 0 โอเคไหมฮะ นะเพราะฉะนั้นทฤษฎีบทนี้ ก็ว่าแบบนี้ ก็ลองดูบทพิสูจน์นิดนึงนะครับ ลองช่วยกันเขียนบทพิสูจน์นิดนึง ของทฤษฎีบทนี้นะ ก็สมมุติว่า c เนี่ยเป็น รากที่เป็นจำนวนเต็ม ของ ขออนุญาตเรียกเป็น f(x) เท่ากับ 0 แล้วขอให้นักเรียนรู้กันเลยนะครับว่าตอนนี้ f(x) เท่ากับ 0 ก็คือตัวสมการนี้นะ ก็คือไล่จาก a 0 x กำลัง n นะครับ ไล่มา เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็แปลว่าเจ้าตัว a 0 x กำลัง n เนี่ยแทน x เป็น c a 1แล้วก็ x กำลัง n ลบ1ก็เป็น c กำลัง n ลบ1บวกกันเรื่อยไปถึง an เนี่ยต้องเป็น0โอเคไหม ทีนี้มันเหมือนกับว่าเราอยากจะเปลี่ยน c เป็น1ส่วน c เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วง่ายที่สุดเลยก็คือเอาหารตลอดทั้งสองข้างนี้ด้วย c ยกกำลังอะไรครับ ด้วย c ยกกำลัง n เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลืออยู่จะกลายเป็นอะไรครับ a 0คูณกับ1 a 1คูณกับ1ส่วน c a 2คูณกับ1ส่วน c กำลัง2ไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง an คูณอยู่กับ1ส่วน c ขอเขียนแบบนี้แล้วกันนะ1ส่วน c ทั้งหมดยกกำลัง2นี่1ส่วน c ก็จริงทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ0ก็แปลว่าเจ้าตัว x ที่เท่ากับ1ส่วน c นะครับ เป็นรากของสมการอะไรครับ ของสมการ gx ที่เท่ากับใครเอ่ย an x กำลัง n an ลบ1 x กำลัง n ลบ1เห็นปะใช่ปะเพราะตอนนี้เนี่ยเหมือนกับแทนที่1ส่วน c ด้วย x เข้าไป บวกเรื่อยไปถึง a 1 x แล้วก็ a 0นะเป็นสมการนี้แล้วก็จับเท่ากับอะไรครับ จับเท่ากับ0โอเคปะทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยข้อความ2ข้อความนี้เป็นข้อความก็ต่อเมื่อกันถูกไหมครับ เมื่อกี้เนี่ยเราหารตัวนี้ด้วย cn แต่ถ้าเราเริ่มจากข้างล่างนี้ก่อน แล้วเราก็คูณทั้งหมดนี้ด้วยใครครับ คูณทั้งหมดนี้ด้วย c ยกกำลัง n เนี่ยเราก็จะได้ตัวบนนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นข้อความก็ต่อเมื่อเนี่ยก็จะได้มาโดยอัตโนมัติโอเคไหมฮะข้อความก็ต่อเมื่อเนี่ยได้มาโดยอัตโนมัติ ทีนี้ในส่วนที่ 2 ส่วนนี้ สมมุติผมเรียกเมื่อกี้เนี่ยนี่คือส่วนที่ 1 นี่คือข้อความก็ต่อเมื่อไปแล้ว มาดูส่วนที่ 2 นิดนึงนะฮะก็ส่วนที่2เนี่ยอันนี้คือส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 นี้สมมุติว่า 1ส่วน c เนี่ยเป็นราก ของสมการ gx เท่ากับ0นะครับ gx ก็คือตัวนี้เนาะที่เป็น an x กำลัง n เนี่ยนะครับนะเราลองมาหารสังเคราะห์ เจ้าตัว gx ด้วย1ส่วน c จริงๆสิ ตรงนี้ก็จะเป็น an an ลบ1 an ลบ2ไล่มาเรื่อยถึง a 2 a 1แล้วก็ a 0นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเมื่อหารสังเคราะห์ตรงนี้เรียกว่า bn เนาะใช่ปะก็คือตัวที่อยู่เป็นสัมประสิทธิ์ของใครครับ ของ x ยกกำลัง n ลบ1นะตัวแรกสุด เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นคูณมาก็เป็น bn ส่วน c แล้วก็เป็น an ลบ1บวกด้วย bn ส่วน c ใช่ไหมฮะ ซึ่งตรงนี้เราจะเรียกมันว่าใครไปแล้วเรียบร้อย พอบวกกันเสร็จเราจะเรียกมันว่าเป็น bn ลบ1ตรงนี้ก็เป็น bn ลบ1ส่วน c บวกกันก็จะเป็น bn ลบ2ก็ไล่มาเรื่อยจนกระทั่งถึงอะไรครับ b 3ส่วน c บวกกันได้ b 2 b 2ส่วน c บวกกันได้ b 1แล้วก็ตรงนี้ก็จะต้องเป็น b 1ส่วน c ซึ่งรวมกันตรงนี้เนี่ยเนื่องจากมันเป็นรากเนี่ยแปลว่าตรงนี้สุดท้ายต้องได้อะไรครับ ต้องได้0ถูกปะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ได้ว่า a 0เนี่ยบวกกับ b b 1ส่วน c เนี่ยจะต้องเท่ากับ 0 เพราะนั้นเป็นมันก็จะได้ว่าเจ้าตัว b 1เขียนนี้ก็ได้ b 1ส่วน c เนี่ยจะต้องเป็น a 0ซึ่ง a 0เรากำหนดว่าเป็นจำนวนอะไรครับ เป็นจำนวนเต็ม ก็แปลว่าเจ้าตัว c เนี่ยต้องหารใครลงตัว b 1ลงตัว เห็นไหมก็คือตัวนี้หารลงตัว ทีนี้พอ b ส่วน c เป็น พอ b 1ส่วน c เป็นจำนวนเต็มไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราก็มาพิจารณา ต่อได้ว่าเจ้าตัวนี้นะฮะ ก็คือ a 1บวกกับ b 2อ่ะดูตรงนี้นิดนึง ก็คือ a 1บวกกับ b 2ส่วน c เนี่ยจะต้องเท่ากับ b 1ถูกปะนะแต่ทีนี้เนื่องจากว่า b 1ของเราก็เป็นจำนวนอะไร b 1ของเราก็เป็นจำนวนเต็ม ก็เหมือนกันนะก็แปลว่าเจ้าตัว b 2ส่วน c เนี่ย ก็จะเป็น b 1ลบ a 1ที่เป็นจำนวนเต็ม ก็แปลว่า c จะต้องหารใครลงตัว b 2ลงตัว ก็ไล่มาถอยมาเรื่อยๆว่านี่ก็เต็ม นี่ก็เต็ม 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 เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะต้องหาร bn ต้องหารด้วย c ลงตัว bn ลบ1ก็ต้องหารด้วย c ลงตัวโอเคนะครับ เพราะนั้นจากตรงนี้ไล่มาเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้ว่า c เนี่ยก็จะต้องหาร bi ลงตัวทุก i ที่ไล่ตั้งแต่ใครเลยครับ ตั้งแต่ 1 จนกระทั่งถึงอะไรครับ ถึง n เลยเห็นไหม ทุก i ตรงนี้เลย ก็ได้ข้อความที่เราต้องการเห็นไหม ก็ลองดูตัวนี้สักอันหนึ่ง เราบอกว่าเราอยากจะหารากที่เป็นจำนวนเต็มของ 25x ยกกำลัง4ลบกับ 70x ยกกำลัง3 126x กำลัง2 414x แล้วก็ลบด้วย 243 นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้านักเรียนลองดูขอบเขตของมันเนี่ย เราก็จะดู c ที่มากกว่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ลบของตัวนี้ใช่ไหมหารด้วย 25 ซึ่งตรงนี้ก็แปลว่าจะต้อง ได้สักกี่ครั้งอ่ะ สองครั้ง นิดๆถูกไหมไม่ถึง 3 ครั้ง เพราะนั้น c เนี่ยก็จะเริ่มจาก 3 เป็นต้นไป 3 ต้นไป ปรากฏว่าc ที่เริ่มจาก 3 ต้นไปเนี่ยจะต้องทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง5เห็นไหมฮะได้เป็นขอบเขต อะไรนะขอบเขตชั้นสูงของรากบวก ในขณะที่ถ้ามาดูอันนี้รากบวก ถ้ามาดู รากลบบ้างเนี่ยจะต้องมาดูใครครับ 25x กำลัง4บวกกับ 70x ยกกำลัง3แล้วก็ลบ 126x ยกกำลัง2ลบกับ 414x แล้วก็ลบด้วย 243 ดูตัวนี้ได้เลยเพราะตรงนี้เป็นบวกแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย c ต้องมากกว่าเท่ากับลบ70ส่วน 25 ก็แปลว่า c ของเราเนี่ยจะต้องเป็น 1 เมื่อ c เป็น 1 ปรากฏว่าต้องทำไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งไปถึง 3 เพราะนั้นแปลว่าขอบเขตของรากลบเนี่ยครับก็คือ ขอบเขตขั้นต่ำของรากลบก็คือลบ3เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ช่วงของรากจริงทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงอะไรครับลบ3ถึง5โอเคไหมลบ3ถึง5ทีนี้ ตอนนี้เนี่ยเราก็ตรวจสอบก่อน ว่า ถ้าจะหารากที่เป็นจำนวนเต็มเนี่ยมันก็อยู่แค่ในช่วงนี้ถูกไหมล่ะ ถูกไหมล่ะเราก็ตรวจสอบก่อนว่าอ้าวก็เห็นน่ะ1เป็นไหมล่ะ ก็ดู25ลบ70ลบ126 414แล้วก็ลบ243ก็ดูตัวง่ายสุดก่อนก็คือ1ตรงนี้25ตรงนี้ลบเท่าไหร่ล่ะ ดูสิ ลบไม่เป็นละตรงนี้ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ70ลบกับ25นะก็จะเหลือลบ45ตรงนี้ลบ45ก็จะเป็นลบ171ตัวนี้ลบ171ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ414ลบ171ก็จะกลายเป็น243แล้วก็ มาดู243อ้าวพอดีเลย ได้เลยครับได้0แปลว่า1เนี่ยเป็นราก ตัวหนึ่งโอเคไหมทีนี้ ก็มาตรวจสอบอีกนิดนึงว่าจริงๆแล้วถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ต้องตรวจสอบว่า1เป็นรากซ้ำหรือเปล่า นะครับแต่คราวนี้ขออนุญาตไปดูลบ1ก่อนตรงนี้ก็เป็น25ตรงนี้เป็นลบ25ตรงนี้เป็นลบ70ตรงนี้เป็น70ตรงนี้ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับลบ101ตรงนี้เป็น101แน่นอนไม่ใช่0เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ใช่ราก เห็นไหมไม่ใช่รากเพราะฉะนั้น ตอนนี้เนี่ยก็จะเหลือแค่อะไรครับจะเหลือแค่ว่าเอ๊ะ แล้วตัว อะไรล่ะตัว3น่ะเป็นรากด้วยหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้ามาดูเฉพาะตัวรากที่เป็นจำนวนเต็มนะฮะเพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะหารากที่เป็นจำนวนเต็มนะก็แปลว่าไม่ต้องสนใจ25เนาะ รากที่เป็นจำนวนเต็ม ก็ ไม่ต้องไปดู ตอนนี้เราดู1ลบ1แล้วใช่ไหมฮะอ่ะ ดูหน่อยก็ได้ นะก็จะมีลบ1จริงๆก็0 1เนี่ยตรงนี้ไม่ใช่อยู่แล้วตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ใช่2ต้องดูไหม2ไม่ต้องดูเพราะว่าไม่ใช่อะไรไม่ใช่ตัวประกอบใช่ไหมฮะ3อ่ะควรจะดู4ไม่ต้องดูเพราะว่าไม่ใช่ตัวประกอบของ243ตรงนี้ลบ2ไม่ต้องดูเพราะไม่ใช่ตัวประกอบใช่ไหมฮะลบ3ก็ไม่ต้องดูแล้วเพราะว่าช่วงของรากอยู่แค่เป็นช่วงเปิดนี้เพราะฉะนั้นตัวที่เหลือที่ต้องสงสัยก็คือเลขอะไรครับเลข3เพราะฉะนั้นตัวต้องสงสัยคราวนี้เราจะมาใช้ทฤษฎีบทเมื่อสักครู่นี้มาช่วยนะฮะทฤษฎีบทเมื่อสักครู่นี้บอกว่า ทฤษฎีบทที่เท่าไหร่นะ 5.2.1 พอดีเลย 5.2.1 เนี่ยบอกว่าอย่ากระนั้นเลย แทนที่จะดูเลข3เนี่ยไปดูเลขอะไรแทน1ส่วน3แทน แล้วก็แทนที่จะดูตัว พหุนามปกติเนี่ยไปดูพหุนามแบบย้อนกลับแทนนะทีนี้เมื่อสักครู่นี้เนื่องจากว่า 1 เป็นราก แล้วเรารู้แล้วว่าเจ้าตัวพหุนามนี่คือ f(x) ถูกไหมครับ ตัวนี้นี่คือ f(x) ที่ถูกหารด้วยใครครับ x ลบ1เนี่ยเหลือตัวนี้ถูกไหมนี่คือผลหารของใครครับของ f(x) ด้วยอะไรเอ่ยด้วย x ลบ1สมมุติเราเรียกเจ้าผลหารตัวนี้นะฮะว่าใครไปก่อนว่าเป็น gx ไปก่อน เพราะนั้นตรงนี้เนี่ย gx ก็จะได้เป็น 25x ยกกำลัง3 45x ยกกำลัง2 171x แล้วก็บวกกับ 243 จริงอยู่นะครับว่าเลข3เนี่ยไม่ได้เยอะแยะมากมาย เพราะนั้นนักเรียนจะเอา 3 ไปหารสังเคราะห์ต่อเลยก็ได้ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยเราจะซ้อมใช้ทฤษฎีบท 5.2.1 เพราะนั้นเพื่อจะใช้ทฤษฎีบท 5.2.1 เนี่ยเราจะพิจารณาเจ้าตัวพหุนาม gx แบบย้อนกลับ ก็จะมาดูใครครับ มาดูเรียกเป็น hx ก็แล้วกัน hx ก็จะเป็น 243 x ยกกำลัง3 171 x ยกกำลัง2 45x แล้วก็บวกด้วย 25 แทน แล้วเราก็มาดูตัวนี้กับใครครับ มาดูตัวนี้กับc เท่ากับเท่าไหร่ครับ1ส่วน3นะไม่อยากใช้ c เลยเดี๋ยวงง กับ1ส่วน c ซึ่งคือ1ส่วน3ตอนนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เอา1ส่วน3มา เอา2 4 3 มาเอาตัวนี้มาลบ45มาเอา25มา ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งที่มันหาร กันแล้วไม่เป็นจำนวนเต็มนะเกิดเศษส่วนแท้ๆขึ้นมาเนี่ยเราก็จะหยุดกระบวนการทันทีก็ลองดูตรงนี้2 4 3ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเอา3หารมันก็ทอนลงไปนิดนึงเนาะก็เหลือเป็น81ใช่ไหมฮะ81ตรงนี้ก็1กับตัด1ก็เหลือ90วิดีจังเลยตรงนี้เหลือ30เพราะมันทอนลงไปอีกยังเป็นจำนวนนับอยู่ ใช่ไหมฮะ โอ้ขอโทษตรงนี้ต้องเป็นลบ90นะตรงนี้เป็นลบ30นะตรงนี้เป็นลบ75ตรงนี้ก็เหลือเท่าไหร่พอดีครับลบ25พอดีรวมกันได้0ก็แปลว่า1ส่วน3เนี่ยเป็นรากของใครครับเป็นรากของ hx ก็ทำให้ได้ว่า3ต้องเป็นรากของใครด้วยครับเป็นรากของ gx เท่ากับ0ด้วย gx ตัวนี้ก่อนนะ แต่ gx เป็นส่วนหนึ่งของใครเป็นส่วนหนึ่งของ f ก็แปลว่าเจ้า3เนี่ยเป็นรากที่เป็นจำนวนเต็ม ของใครด้วยของ f(x) เท่ากับอะไรด้วย f(x) เท่ากับ0ด้วยแล้วมีอีกไหมล่ะในเมื่อช่วงที่เกิดรากได้เนี่ยคือลบ3ถึง5เท่านั้นแล้วตอนนี้ไม่เหลือแล้วที่เป็นจำนวนเต็มใช่ไหมนอกจาก1กับ3เพราะนั้นก็มีแค่อะไรครับมีแค่1กับ3แค่นี้แหละที่เป็นรากของจำนวนเต็มอันนี้เท่านั้น ไม่มีคนอื่นแล้ว โอเคไหม เห็นไหมตรงนี้ก็บอกเราได้แบบนี้ทั้งหมดนะฮะ มาดูอีกสักข้อหนึ่ง ให้หารากตรรกยะทั้งหมดของ โอ้โห เลขเยอะนะ x กำลัง 5 7x กำลัง 4 100 x กำลัง 3 ลบ 1,000 x กำลัง 2 บวก 10x แล้วลบ 50 นะครับ ก็ต้องมาดูตัวประกอบของ50 เนาะ ก็จะมีบวกลบ 1 บวกลบ 2 บวกลบ 5 ไปเลยใช่ไหม แล้วก็จริงๆมันก็จะเป็นบวกลบ 10 ใช่ไหมครับ ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยจะต้องมาดู ช่วงนะ มาดูช่วงซะก่อน ลองดูนิดนึงว่าช่วงของ รากจริงทั้งหมดเนี่ยฮะ นี่นักเรียนลองไปทำดูเองนะ ว่าช่วงของรากจริงเนี่ย ของสมการนี้เนี่ยก็คือ -8 ถึง 17 นะช่วงของรากจริงเนี่ยคือ -8 ถึง 17 เพราะนั้นเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีถ้าสมมุติว่าจะหารากที่เป็นตรรกยะทั้งหมดแต่บังเอิญตรงนี้เป็นเลข1เนี่ยรากตรรกยะเนี่ยมันก็คือรากที่เป็นอะไรเท่านั้นพอที่เป็นจำนวนเต็มพอใช่ไหมฮะก็อย่างที่ว่าบวกลบ1รอดบวกลบ2รอดบวกลบ5รอดอยู่บวกลบ10เนี่ยยังรอดแต่ลบ10ไม่ต้องเอา ถูกปะเพราะฉะนั้นตัวที่เราต้องเช็คจริงๆเนี่ยครับมีแค่7ตัวนี้เท่านั้นตัวที่เราต้องตรวจสอบจริงๆมีแค่7ตัวนี้เท่านั้นนะซึ่งเราจะไม่ตรวจสอบ7ตัวนี้ เราจะไปใช้ทฤษฎีบทที่ 5.2.1 บอกว่าไปดูใครแทนไปดู gx ที่เท่ากับอะไรครับย้อนทิศตัวนี้กำลัง 5 10x กำลัง 4 1000x กำลัง 3 100x กำลัง 2 7x แล้วก็บวกด้วย1นะย้อนทิศมาดู ตัวนี้แทน นะครับซึ่งถ้าเรียนไม่ชอบลบข้างหน้าจะเอาลบคูณตลอดอะไรนะไม่มีปัญหา โอเคไหมเห็นไหมทีนี้ เริ่มแรกเนี่ยจริงๆแล้วต้องตรวจสอบก่อนว่า1กับลบ1เป็นหรือเปล่าซึ่ง1กับลบ1เนี่ย ถ้าจะกลับเศษเป็นส่วนยังไงมันก็ได้1กับลบ1ใช่ไหมครับเพราะนั้นเราจะตรวจสอบตัวนี้กับอะไรครับเราจะดู gx ตัวนี้กับบวกลบ1บวกลบ1ส่วน2บวกลบ1ส่วน5แล้วก็บวกลบ1ส่วนอะไรไม่เอาลบเอาแค่อะไรครับเอาแค่บวก1ส่วน10โอเคไหมเพราะว่าลบเนี่ยมันจะเกินช่วงไปแล้วนะก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนิดแล้วแต่นักเรียนชอบนะว่าจะไปทางไหนสมมุติว่าจะใช้ทางนี้ตั้งแต่แรก ลบพัน ลบร้อยลบ7 1ตรวจสอบ1ก็ลบ50ใช่ไหมฮะตรงนี้ลบ40ตรงนี้เป็นลบ40ก็เป็น 1,000 กับ40ตรงนี้ก็เป็น 1,000 กับ40ก็เป็น1140ตรงนี้ก็จะเป็น1140ก็จะเป็น1147ก็แน่นอนอะ1147ก็ไม่มีทางเป็นอะไรครับไม่มีทางเป็น0เพราะนั้นตัวนี้ไม่ใช่ราก นะไม่ใช่รากก็มาดูลบ1บ้าง นะมาดูลบ1บ้าง ก็ขอเพิ่มหน้านิดนึงว่าอันนี้จะดูกันละเอียดเลย นะครับ 1,000 ลบ100ลบ7กับ1ซึ่งตรงนี้เนี่ยลบ1กับ1เนี่ยจะดูจากตัวตั้งต้นหรือจะดูจากตัวที่ย้อนทิศก็ได้นะครับเพราะว่ามันกลับเศษเป็นศูนย์แล้วมันยังได้เป็นตัวลบ1กับ1เหมือนเดิมตรงนี้ก็จะต้องเป็น50ตรงนี้เป็น60ตรงนี้เป็นลบ60ก็เป็น1060ตรงนี้เป็นบวก1060ก็จะเหลือเท่าไหร่อ่ะ960เหรอ ช่วยคิดด้วยนะเผื่อผมคิดผิดนะฮะลบ960ก็เป็นลบ967ก็เป็น967ก็แน่นอนไม่ใช่0ก็แปลว่าตัวนี้ก็ไม่ใช่อะไรครับไม่ใช่รากอีก เห็นไหมทั้งคู่นี้ไม่ใช่รากเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็เหลือมาดูที่เป็นเศษส่วนจริงๆแล้ว ก็มาดูลบ50 10ลบ 1,000 ลบ100ลบ7แล้วก็1แล้วก็มี1ส่วน2ก่อน ตรงนี้ก็ลบ50อ่ะตรงนี้รอดตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ครับ ลบ15แต่ปรากฏว่าพอมาตรงนี้เนี่ยจะเป็นลบ15ส่วน2ไม่ใช่อะไรละไม่ใช่จำนวนเต็มเราหยุดเลย หยุดเลยเลิกไม่ต้องทำต่อรู้เลยว่า2นะกลับเศษเป็นส่วนเลยนะอ่ะเอาทีละขั้นก่อนได้รู้ก่อนว่า1ส่วน2ไม่ใช่อะไรครับ ไม่ใช่รากของใคร ของ g แล้วก็ได้ต่อว่า2ก็จะไม่ใช่รากของใครครับไม่ใช่รากของ f ตัวตั้งต้นของเรา โอเคไหมสมมุติเราเรียกตัวนี้ว่า f นะครับ fx โอเคไหมฮะตัวตั้งต้นของเราตัวนี้เราเรียกว่า g ไปแล้วนะโอเคอ่ะ1ส่วน2ไม่ใช่ ก็มาดูต่อ นะครับซึ่งเหมือนเดิมนะถ้าใครขี้เกียจก็ไม่ต้องเขียนใหม่ก็ลบแล้วก็เอามาใช้ต่อเลยนะก็มาดูลบ1ส่วน2ก็ลบ50นะแล้วก็อะไร ลบ บวกใช่ไหม25ตรงนี้เป็น35อ้าวเจออีกแล้วเจอใครอีกแล้วเจอลบ35ส่วน2ไม่เป็นจำนวนเต็มหยุดเลยตรงนี้ขอตอบเลยนะครับว่าลบ2ไม่ใช่รากของใคร ไม่ใช่รากของ f เติมไม่ใช่หน่อยแล้วกัน ไม่ใช่รากของ f เห็นไหมต่อมาอาจจะเหลือใครอ่ะ1ส่วน5อ่ะแข็งใจทำนิดนึง ลบ50 10ลบพัน ลบร้อยลบ7 1อ่ะ1ส่วน5ตรงนี้ ก็จะเป็นลบ10ไหม นะบวกกันเหลือ0อ่ะ0โอเคเหลือลบพัน พันก็52ไหม เหลือลบ300ตรงนี้ก็จะเหลือเท่าไหร่อ่ะ6ไหม โอ้ยไม่ใช่60ก่อน ก็เหลือลบ67ซึ่งมาตรงนี้กลายเป็นลบ67ส่วน5ไม่เป็นจำนวนจริงไม่เป็นจำนวนเต็มเพราะฉะนั้นก็รู้เลย5ไม่ใช่ ราก อ่ะไปต่อ ลบ50 10ลบพัน ลบร้อยลบ7 1ลบ1ส่วน5บ้าง นะลบ50ตรงนี้กลายเป็น10บวกกันเป็น20ตรงนี้กลายเป็น4ไหม ก็เป็น1004เรียบร้อยละ1004ตรงนี้เป็นบวกนะ ไม่ใช่อะไรครับไม่ใช่จำนวนเต็ม ก็แปลว่าลบ5ก็เป็นไงด้วย ไม่ใช่ ราก นะก็มาดู ตัวสุดท้าย สุดท้ายก็คือ10ขออนุญาตแทรกอยู่แถวนี้นะ ก็จะเป็นลบ50 10ลบพันลบร้อยลบ7 1 1ส่วน10ก็ลบ50ตรงนี้ลบ5ตรงนี้ก็เสร็จแล้วเพราะเหลืออะไรเหลือ5ตรงนี้กลายเป็น5ส่วน10ไม่ใช่จำนวนเต็มก็สรุปอีกว่าใครครับ10ก็ไม่ใช่ ละ แปลว่า นี่ก็นี่ที่คำนวณมาเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไม่มีรากสักทีนะ ใช่ไหมไม่ใช่รากมาทั้งสิ้นเลยนะ ถูกปะที่เราพิจารณากันมาแล้วเรารู้ว่าช่วงของรากจริงเนี่ยมีอยู่แค่นี้แคนดิเดตมีอยู่แค่นี้ที่เป็นจำนวนเต็ม มีแคนดิเดตอื่นนอกเหนือจากนี้ไหมครับไม่มี จบแล้ว แปลว่าเนี่ยทั้งหมดที่เราดูแล้วรากตรรกยะทั้งหมดถ้ามันจะเป็นไปได้มันเป็นไปได้จากแค่7ตัวนี้เท่านั้น ก็แปลว่าสมการนี้สรุปว่าอะไรครับ f(x) เท่ากับ0ตัวนี้เนี่ยไม่มี รากตรรกยะ ถ้าจะมีก็อาจจะเป็นอตรรกยะหรืออาจจะเป็นจำนวนเชิงซ้อนไปเลย โอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยช่วยบอกช่วย ตัดตัวเลือกเราโดยที่ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเลือกนั้นไปหารสังเคราะห์จนเสร็จ โอเคไหมคิดย้อนทิศนะคิดย้อนทิศแล้วก็หารสังเคราะห์แค่ครึ่งครึ่งกลางๆไม่จำเป็นต้องทำให้เสร็จถ้าเจอเศษส่วนเมื่อไหร่หยุดเลยตัวนี้ไม่ใช่รากเลย โอเคไหมฮะก็จะช่วยให้เราวิเคราะห์ได้รวดเร็วยิ่งขึ้น โอเคนะครับนะช่วยให้เราวิเคราะห์ได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ก็จำเป็นต้องหยุดคลิปนี้ไว้ตรงนี้ก่อนอีกเพราะว่า 5.2 เนี่ยมีหลายส่วนเหลือเกินเดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะมีอีกทฤษฎีบทหนึ่งเพื่อช่วยในการกำจัดอะไรพันอย่างเงี้ยไปอีกนะเป็นวิธีช่วยดูว่าใครจะไม่ใช่รากอีก นะฮะก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ